สวัสดีครับ อยู่ช่อง Durian Channel สวนภาษาช่องเรียวช่อง TikTok ช่อง YouTube นะครับ เดชสวนทุเรียน แปลงแรกของขอนแก่นที่ข้างสนามบินนะครับผมก็ ประสบความสำเร็จด้วยดีครับ รอบนี้นะครับ ก็เตรียมตัวมาอย่างดี นะครับ ปลูกก่อนหน้าฝนเลยครับนะครับ แล้วเขาก็โตเร็วมากครับ มันมีสูตรของตัวเองอยู่นะครับเป็นเคล็ดลับเป็นสูตรลับของตัวเองนะครับ ที่จะมาพิชิตชัยที่นี่นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็ไม่มีคนปลูกกันปลูกยากมากนะครับ ปลูกเท่าไหร่ก็ตายหมด มันก็ต้องมีวิธีการ แต่งดินใหม่แล้วก็ทำโคนใหม่นะครับ แต่นี้ทุเรียนน้องเขาแตกยอดแล้วครับ มาแค่ไม่ถึงเดือนฮะ ต้นถ้าต้นเล็กก็จะโตเร็วมากนะครับผมผมอันนี้ผมลงต้นสามสิบบาท แต่ว่าก็โตแล้วนะฮะสาม พาทัวร์สวนเลยครับวันนี้สวยงามทุกต้นครับวันนี้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ เหมือนกับเทวดา ช่วยผมอีกแรง แล้วก็ มีหวานใจช่วยผมอีกแรง เนี่ยครับผม สุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆ เนี่ยครับโอ้ งามมากครับต้นนี้ แตกยอดหมดเลยครับเนี่ยครับตุ่มยอดเขา กำลังมานะครับ ต้นอื่นก็สวยฮะต้นอื่นก็กำลังมา นี่ครับผมจะแบกเจ็ดสิบลูกนะครับ มีวิธีการดูแลอย่างดีนะครับ ต้นนี้ก็สวยครับต้นนี้ มาแล้วครับต้นนี้โอ้งาม ส่งต้นมาแล้วสวยแล้วสามสิบบาทนะครับเนี่ยเพื่อนๆต้นไม่แพงเลยครับเนี่ยครับอืมแต่ต้นสวยๆอันนี้ปลูกเองครับ มันเป็น ตั้งแต่เล็กๆเลยฮะ ทุเรียนต้นถอนมาอนุบาลเองนะครับกำลังมากำลังดูแล อันนี้ต้นลิ้นจี่เทพนมเรานะครับ ขายดีฮะ วางขายหน้าบ้านแป๊บเดียวก็จะน่าจะหมดนี่ครับกำลังแตกยอด มาช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภา มันอาจจะร้อนมากแรงมากก็เลยฟื้นต้นอยู่ครับตัวนี้ ต้นนี้ก็สวยครับเพื่อนๆต้นเนี้ยสวยมากต้นใหญ่ซื้อต้นใหญ่มา เป็นไซส์ใหญ่พิเศษพี่เขาเอามาให้ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะดูว่าจะแตกยอดไม่แตกยอดจะ มียอดออกไงก็ดูที่นี่เลยครับนี่ครับ ตุ่มยอดกำลัง ตึงๆขึ้นมาครับผมนี่ครับ ตึงขึ้นมาแล้วรากเดินและมีวิธีพิเศษเฉพาะตัวเอง นะครับ บางทีสูตรลับอะไรตัวเองก็มันก็จะเป็นสูตรที่เฉพาะพื้นที่ครับมันบอกกันไม่ได้ มันปรับไปใช้ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าพื้นที่นั้นครับแล้วมันก็ต้อง ได้ศึกษากันว่าดินเป็นไงบ้าง ก็ต้องเติมอะไรบ้างเติมอินทรีย์วัตถุหรือว่าจะต้องเติม ตัวธาตุด่างเข้าไปเพื่อลดกรดในดิน อันนี้มันเป็นดินที่เยอะครับ ต้องเติมอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ผมก็เลยใช้สูตรเป็นแบบสูตรนนนะครับ มีกาบกล้วยแต่ว่าไม่มี แต่ว่าเออทองหลังมันอยู่อีกที่หนึ่ง ต้นนี้ก็สวยครับ โอ้กำลังมาเลยครับต้นนี้ ปีนี้จะจัดเตรียมน้ำดีๆนะครับ ยอดกำลังมากำลังเดิน สองเท่าตัวอัดน้ำเข้าไปเลยครับ ต้นนี้ก็สวยครับลิ้นจี่นะครับ โอ้มีแต่ต้นสวยๆเงาะก็กำลังมาครับเงาะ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 นี่ครับเงาะกำลังแตกยอดรักษาใหม่จากเชื้อรา เชื้อราเข้าเข้าแผลนะครับนี่ครับแผลแห้งแล้ว หยุดการลุกลามแล้วครับผมแล้วก็เชื้อไตโคไดมาลงโคนนะครับ หายแล้ว ตอนแรกมันจะแห้งลงมาเลยครับ แห้งลงมาเลยเข้าเข้าแผล อันนี้ก็เริ่มหยุดแล้วครับ จะได้เชื้อไตโคไดมาเขาก็เริ่มแตกยอดใหม่เนี่ยครับ ยอดกำลังมีออกมาเยอะเลยครับนี่ครับเนี่ยยอดกำลังแตกข้างๆ เพราะว่ามันต้นใหญ่มันก็จะมาเร็วหน่อย รากรากรากเขาดี อันนี้ขนุนทองประเสริฐนะครับ ขนุนทองประเสริฐก็ ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วครับ มันแล้งมากครับ มันไม่โตวานรากมันแห้งเกือบจะตายแล้ว แต่มันก็มาได้ เพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินนะครับ แล้วก็เติมสารปรับปรุงดินเข้าไปหน่อย โอ้ มาเลยฮะ งามเลยครับเนี่ยครับ ถนนกองประเสริฐ อีกสักหน่อยมันจะโตเร็วแล้ว เพราะว่ามันมาแล้วนะครับ มะพร้าวน้ำหอมก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ปลูกไว้ต้นหนึ่งให้กิน ถ้าจะปลูกแปลงใหญ่ก็คงได้ซื้อที่เข้าไปอีก ซื้อที่หลายๆไร่สิบไร่ นี่ครับมาแล้วนะ มาแล้วครับผมเพื่อน มะพร้าวน้ำปลูกไว้กินนะครับ เนี่ยมะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปไปด้วยนะครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อนก็พามาทัวร์สวนข้าง อันนี้ก็มะขาม